สวัสดีครับผมร้าน BR SKIRT ครับวันนี้เราพามาชม Mazda 2 นะครับคันนี้มาใส่สปอยเลอร์นะครับเป็นทรงศูนย์นะครับ นี่ครับทรงศูนย์ส่วนใหญ่จะนิยมติดเป็นสีดำนะครับ เหมือนรถได้ใส่หมวกนะครับตัวนี้ งานยกสูงนิดหน่อยนะครับไม่เยอะกำลังสวยนะครับ เข้ากับสเกิร์ตเดิมที่มีอยู่เลยนะครับ ครับสนใจติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อเราได้นะครับผมร้าน BR SKIRT โซนมหาชัยพระราม2นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ